ลดพุงแป๊บๆแล้วเลิก เพราะคุณยังหาสิ่งนี้ไม่เจอครับ มีแฟนๆนักเรียนและคนไข้ของหมอโอ๊คนะครับที่หันมาดูแลสุขภาพ หันมาลดพุงนะครับ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยหุ่นดี แต่ก็ทำไปไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ทำไปแล้วปีหนึ่งหยุดทำไปบางคนเดือนหนึ่งหยุด บางคนอาทิตย์หนึ่งหยุดแล้วก็ ตะบะแตกกลับมาทำใหม่ สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ผลลัพธ์สักที สุดท้ายแล้วพุงก็ไม่ยุบ สุขภาพก็ไม่ดีสักที ก็เลยถามหมอว่าทำไมครับ แล้วจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง วันนี้หมออยากจะถามคุณกลับนะครับ ถามคุณกลับว่าคุณมาดูแลสุขภาพหรือมาลดพุงเนี่ยเพื่ออะไรครับ หาคำว่า why หรือทำไม ดับเบิลยู เอช วาย ภาษาอังกฤษแปลว่าทำไม ทำไมคุณถึงต้องดูแลสุขภาพ ทำไมคุณถึงต้องพุงยุบ ทำไมคุณถึงต้องหุ่นดี ทำไมคุณมาตามหมอโอ๊ค ทำไมครับ หาก why ของคุณนะครับมันเป็นเพื่อแค่ superficial reason หรือสาเหตุพื้นผิวที่อยากแค่ดูดี อยากให้คนยอมรับ อยากให้มีคนชม why นี้อาจจะไม่แรงพอครับ เพราะว่ามันเป็น why ที่เพื่อตัวเอง วันนี้ผมอยากให้คุณกลับไปถามว่าหากคุณทำสิ่งนี้เพื่อคนอื่น why นี้คุณจะแรงขึ้นนะครับ why นี้ของคุณจะทำให้คุณเนี่ยลดพุงได้อย่างยั่งยืนทำให้คุณหากคุณท้อคุณก็กลับไปถามตัวเองว่าฉันทำมันเพื่ออะไร และให้หาสิ่งสิ่งนี้ครับ ให้มันแรงพอ อย่าทำเพื่อแค่รูปลักษณ์ภายนอกครับ คุณกลับไปย้อนดูสาเหตุว่าคุณอยากจะดูแลสุขภาพจริง ๆ นี้เพื่ออะไรสำหรับผมนะครับ ผมแบ่งปันสำหรับหมอโอ๊คเองเนี่ยหมอโอ๊คดูแลสุขภาพ เพราะว่าหมอโอ๊ค ไม่อยากให้ตัวเองครับต้องไปนอนอยู่ในโรงพยาบาลเป็นภาระของลูกหลานหรือคุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวหมอโอ๊คครับอยากให้ตัวผมเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีไปตลอดไม่ป่วย ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล และหมอโอ๊คครับก็อยากให้คนไทยทุกคนนะครับมีสุขภาพที่ดีแบบนี้ไม่ต้องมาหาผมในโรงพยาบาล ไม่ต้องป่วย เป็นคนที่สุขภาพที่ดี ไม่มีพุงแข็งแรงและอายุยืนครับ หากใครชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับ สามารถพบกับผมได้ใน YouTube ที่มีชื่อว่า Doctor Sixpack หมอโอ๊คหรือเพจ Facebook ที่มีชื่อว่าหมอโอ๊ค Doctor Sixpack ผมหมอโอ๊ค Super Doctor Sixpack สวัสดีครับ